สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม คลิปนี้ก็สิมาทดสอบจุดบั้งไฟ เพราะว่าขนาด1 นิ้วครับผม ยาวกับ65ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ ลมหางลางหูอยู่ครับผม มองจุดกะหมอดีครับผม นี่แต่ปลา มั่นปลาอย่างอะครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาส้มเมือง สถานที่ฐานจุดครับผม นี่นะครับผมทีมงานกำลังล่างหูอยู่ครับผมนี่ เนี่ย
สวัสดีครับ
ทีมงานครับผม นี่แหละครับ สถานที่ ฐานจุดของเข้าครับผมนี่ เป็นมันก็เจ้าขุดลอก หาดินไปครับผม ห่างไกลหมู่บ้านอยู่ครับผม กำลังลมหางหลังครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นฐานจุดชั่วคราวครับผมเนี่ย นี่นะครับ ก็จะได้ถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกันครับผมนี่เป็น ฐานจุดชั่วคราวล่ะครับผมก็เป็นหม่องร่องจุดนะครับผมนี่ ขนาด6 คูณ 4 คูณก็มาล่องอยู่นี่ก่อนครับก่อนที่เข้าสนามจริงนะครับ นี่นะครับวิธีการล้างของล้างหูของค่ายเขาละครับ ติดตามชมเบิ่งมันกันเรื่อยๆครับผม อากาศกระดังดีครับฟ้าก็เปิด แจ้งจ้างปางแหละครับผม ดังตุบๆเลยครับคุณ แล้วครับบรรยากาศโอ้ยมันดีครับผม ต้องฟ้าเปิดแจ้งจ้างปางเพื่อนนะเมื่อนี้ เดี๋ยวรอสุนรอลุ่นรอชมพร้อมกันครับผม อ่างหูกันสิแล้วหรอครับ ครับผม กาขึ้นฐานต่อสาย ช็อตเรียบร้อยเด้อครับ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับว่า สิเป็นจังไรนะครับผมทีมงานเท่ากับพร้อมแล้วครับนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูไกลๆ เห็นยอดเห็นข้อน้ำกันครับผม เอามันไกลๆเลย มันไฟพร้อมคนพร้อม ขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ครับ โอ้โหจีดีเลยครับหมดครับ ไอ้ วิ่ข้อไปได้ครับดันตัวเองไปได้ครับผม สวยงามเหลือเกิน มาดูเวลาน้ำกันครับ โหดึง คอดึงไปได้ ปิดเรียบร้อย เอา ลุ้นความเบาน้ำกันครับผมมานี่ ตาเป้าก็เหลียวไปเห็นดอกครับ <laughs> โอ้ยขึ้นดีครับผม งั้นก็ตั้งเลยครับผม <laughs> เห็นไหม บินจำได้ครับบางนี่ครับผม สุดยอดครับ ตาเป้าเหลียวไปเห็นเลยครับ
แต่เรื่องลงไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว อาจารย์
อ๋อ
อยู่มุมเมฆฝั่งนี้เลยเห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับผม
โอ้โห
ตอนนี้เห็นแล้วนะครับผม
เนี่ยตรงแมงปออาจารย์เห็นไหม น่ะ ปลายนิ้วผมเลยโอ้โหเสมอเป๊ะเลย
จับดูไว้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 
โอ้โหเสมอเป๊ะเลยอาจารย์ โอ้โหตรงช่องว่างเมฆขีดน้อยๆเลยครับเนี่ย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ ดูตามเวลาเราเนี่ยเดี๋ยวล็อกไว้ก่อน
ของแล้วครับ
ครับผมก็ได้ลงไปแล้วครับแต่ ได้เวลาใช้ก็ครับผม
289ครับ
ได้289ครับผม ก็เป็นตัวเลขที่งามครับ
ยอดเลยครับ สุดยอดครับ
สุดยอดครับผม <laughs> เป็นบังทดลองครับผม บินดีข้อตัวนี้ แล้วก็ขยับห้องเล็กขึ้นมาครับห้องเล็กไฟกินขึ้นมาอีกน้อยนึงครับผมบินดีเนียนมากๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ